โอ้งานเข้าดุกดิกเลยพี่น้อง น็อตกระบอกขาดครับ ดั้มน่าจะหงายแล้วตัวนี้ขาดเลย เจ้าของน่าจะไปซื้อน็อตอยู่ อู้ฝาเปิดน็อตขาดเลย เจอดินแบบนี้อันตรายครับ เอ๊กันหงายกันหงายก็มีอยู่นะ น้ำหนักดินน่าจะเยอะครับ ดินอย่างนี้อันตรายครับผม บวกกับใส่เยอะอีกต่างหากนู่น เราเทจากนู่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆไล่ไปนี่ นะครับ แต่แบบว่า สังเกตดูน่าจะลื่นนะครับ ลื่นเสร็จก็ เททิ้ง แล้วก็ดูน่าจะเลื่อนมาหน้าแล้วก็ ดั้มก็เลยหงายนะครับ ดูครับ มันจะเป็นแนวมันจะโค้งไปข้างหลังนิดหนึ่ง จะโยกไปข้างหลัง นี่แหละครับอันตรายครับดั้มหงายถ้าไม่มีกันหงายนี่ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ฝากระบอกเปิดเลยนะครับ ชีวิตรถดินก็ลำบากอย่างนี้แหละครับ ตอนนี้เจ้าของก็ไปซื้อน็อตอยู่นะ ดีที่เจ้าของเป็นช่าง ขับเองซ่อมเองได้ครับ หน้าฝนต้องจำใจครับงานแบบนี้ก็ลำบากอยู่นะครับ เกณฑ์ไม่น่าจะเป็นไรเนาะ ลูกสูบพวกเกณฑ์อะไรมัน เกณฑ์น็อตขาดปกติ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ นี่เลยครับ อยากให้มีกันหงายก็อย่างนี้แหละครับอันตรายครับ ฝากระบอกเปิดเลย น็อตขาดหมดทุกตัวเลยนะนี่ดูแล้ว ต้องเปิดฝาแล้วก็น็อตออกอีก น้ำมันไหลเลยพี่น้องเอ้ย โอเคครับก็ ทีมงานด้วยกันครับ เป็นห่วงก็ไปมาดูครับผม ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ ก็คลิปนี้สั้นๆครับไม่มีอะไรมากมายครับผม ตามติดชีวิตรถดั้มครับ สวัสดีครับ